วัตถุไวไฟแล้วเราอยากได้ตื่นตัวเราก็ลองเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยทีแรกทีแรกจะเป็นแค่วัตถุตื่นไวอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกมันมันอาจจะด้วยมันพยางค์มันยังไม่ลงตัวก็ตื่นตัวไวอย่างนี้มากาแฟถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยมันจะต้องมีใช้เวลงเวลาอะไรด้วยอุ้ยมันคล้ายๆตอนเราเรียนสมัยแบบที่มหาวิทยาลัยเลยก็ต้องมีการชั่งตวงวัดจบคณะเภสัช
อา ครับ อืม อ๋อ จบเภสัช
ครับ แต่ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลยมาทางนี้
<laughs>
บางที feeling นี้เราอยากทานน้ำไม่เอาน้ำตกอ่ะ
อา
อีกวันหนึ่ง feeling ขอน้ำตกเลยมันก็จะอารมณ์เหมือนลูกค้ามาเลือก
อืม
americano
ครับ
อ่าเมล็ดเอาเอาโทน fruity เนาะ
อา
อ่าวันนี้ขอเปิดความสดชื่นก่อนแล้วเอารสชาติตามมาอันนั้นก็จะอารมณ์เหมือนน้ำใส
ครับ
อีกวันหนึ่งมาเอาเม็ดเดิมนี่แหละเส้นเล็กเดิมนี่แหละแต่ขอเข้มข้นหน่อย body ขึ้นมาแต่ขอเปิดรสชาติชัดๆผมก็จะมีอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา โอเค เออ ๆ ๆชัด
อันนี้เพิ่งมานึกออกตอนคุยกับอาจารย์บอยนะเรื่องเชื่อมกับก๋วยเตี๋ยว
<chuckles> เออ แต่ชัด แต่ชัด เปรียบเทียบได้ชัดจริง
ประมาณนี้สนุกครับสนุกดี
ๆ ครับผม